สวัสดีครับ อยู่กับชาไม่เย็นนะครับเมื่อกี้นี้อยู่กับแม่ คนกลายเป็นหมาครับจริงๆก็หาแม่ที่อ่ะอิงอ้องหรือแม่ไม่อยากออกก็เล่นกันแต่ว่าผมโคตรจะเบื่อเลย ใช่มาเกี่ยวกับแม่นี่ก็กะว่าจะให้มันหนา กูเป็นคนดีกว่าเยอะกูไม่อยากเป็นหมาเว้ยหมามันอ่ะอิงอ้องเกิน แล้วกูเป็นคนนะเว้ยกูไม่อยากเล่นหมาเว้ยจำไว้กูไม่อยากเล่นกูไม่อยากเป็นหมา ไม่ขอดาวถ้าพี่มีหมามีใครจะด่าพี่เป็นหมาชัวร์นอน เป็นหมา อาจจะเข้ามาได้นะใครสนใจก็ดีมาเป็นหมาฉันไม่ได้เลย เธอเป็นหมานะฉันไม่เป็นหมาเพราะฉันคือคน ที่มาอีโบโบมาลูกพ่อโบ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 ลูกพ่อเอามาลูกโบดีมาดีมาลูกพ่อมา โบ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 อะไร หมานี่คนเป็นเนาะอยู่นี่เอ้ยใจะเย็นหมาอีโบ อันชื่อว่าโบนะโบไปโบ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  ไปกับมือลูกพ่อหน่อยดีมาลูกพ่อเก่งมาก ดีโบเราเจอพี่ชายแล้วไปกัน ให้หมาไปก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวค่อยเอาไป มาเอ้ยมาเจ้าโบโบไม่นะลูกพ่อไปแล้วลูกพ่อดึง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  อีโบโบเป็นหัวนะ ดึงแล้วหมาปลอดภัยแล้วเจ้าคู่ โบเอามาลูกพ่อเอามาลูกพ่อโบโบโบมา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  ก็โบดีมาลูกโบ ก็มาอย่างวะ โอ้ใจเย็นนะโบ นี่หมาผมมันดีไหมครับหมาผมโคตรดีเลยอ่ะมันว่า อันใจฝังมากนะครับโบไปโบโบโบ ชื่อมันก็ดีมากครับแต่ว่าแต่ว่าผมว่ามันก็เหมือนผู้หญิงนะไอ้ผมมันก็ผู้ชายนะเออโบไม่นะโบพ่อไม่นะโบ ขอโทษโบมาแล้วก็โบโบโบ ชื่อแค่ชื่อแค่โบเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันเพศอะไร เฮ้ยโบ โบ เอาเฮ้ยบอกแล้วเข้าลูกพ่อใจเย็นลูกพ่ออีกพ่อจะกดให้ลูกพ่อไว้โบเอามา มาแล้วโบดีมากโบไปก่อนโบ ก่อนเลยหมาเนี่ยดีจริงๆมาแล้วกระโดดแล้วโบ นายกระโดดสูงเสร็จแล้วไม่ต้องกลัว กระโดดเลยโบ โบเป็นไร เออกระโดดได้สักที ไอ้กระโดดไม่สูงนะ แล้วโบมาแล้ว มาโบหมาเป็นไรเนี่ยชูนี่เลย ชาติเลย เออในในกระโดดได้สูงเอามาเฮ้ยโบ เอาก็ไม่รู้ใครจะไม่รู้อ่ะโบช่วยดึงหน่อยดึงพ่อหน่อย พ่อออกพ่อ พ่อไม่ได้เออดีมากลูกโบเก่งมากลูกพ่อ โบใจเย็นโบใจเย็นโบใจเย็นไหมโบแล้วโอ้โหร้อยหมา บัวแล้วหมาเราน่ะมันฉลาดแล้วไอเคียวมันหมานี่ไอเคียวหนึ่งล้านเนี่ย แม่ลูกพ่อเก่งมากลูกพ่ออย่าโดนนะรีบไปลูกพ่อรีบไปรีบไปเร็ว โบมาแล้วโบแล้วโบโบไปโดนอะไรอีโบ โอ้ไม่เด้งเนี่ยโอ้โบแล้วโบแล้ว กินนี่มีแอหมาครับกินนี่มีแอหมา นี่มันโบแล้วดีมากดีมากดีมากกูเจาะ โบใจเย็นใจเย็นเอาโบเป็นไรอีอ่ะ เฮ้ย โอ๊ยแท้ หมาผมเป็นไรอีเนี่ย โอ้ยถ้าถ้าถ้าโบนิสัยอีเนี่ยจะจะทำหมันนะนะ จะไม่นิสัยดีเหรอนะโบ ถ้าโบนิสัยไม่ดีเนี่ยโบอย่าพ่ออย่าพ่อจะทำหมันเลย หมากลัวทำหมันนะหมากลัวทำหมัน โอเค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 โบไปกันเอาโบหล่นเอาโบหล่น โบแล้วสู้ๆ แล้วลูกแล้ว ดีมาโบแล้วลงมาดีมาโบ ลงมาดีมาดีมาเอ้ยอะไรอ่ะเอ้าใครแกล้งเราอ่ะโอ้มันแกแค้นไม่เอา เปลืองเราเปล่าๆอ่ะมีคนแกล้งเราผมครับมีคนแกล้งผมอ่ะ ใครไม่รู้ว่ามันแกล้งผมอ่ะ เอ้าโบเป็นไรเอ้าเอ้าเอาข้าวมามันเป็นไรเอ้า เอ้ยโบแล้วจะมาไปเถอะ ไม่แน่ใจนี่โบบี้วะชื่อกันอาจจะอาจจะเป็นบี้อาจจะโบก็ได้มันหนักไม่ใช่บี้ก็ได้ เอาเว้ย ตัวดีตัวดี ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้มาโบโบค่อยๆเดินนะ ค่อยเดินค่อยเดิน ฮะไอ้จุนสายไหนล่ะ ก็เราไปอีสานนี่หว่า นะ ว่าไงโยนไม่ไม่มั่นใจอ่ะ สายไม่มีนี่หว่าโอเคไปกัน โบมาแล้วโบมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวมาใหม่ นี่อะไรอะ อะไรอะ สละเอาเอาไหมเอาสละเถอะบูบา ลองหมาดู ว่าเธอเป็นหมาที่ ไม่ดีเท่าไหร่ฉันเป็นหมาก็ได้ ห้อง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  ห้องห้อง อันนี้ผมอันนี้ผมจะไม่พูดภาษาคนนะผมจะพูดภาษาหมา ห้อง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  ห้องห้อง ทุกคนทุกคนอาจอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ว่าภาษาผมพูดว่าอะไร พอที่กูเจ็บคอ ไม่เหี้ยโคตรทำโคตรลำบากเลย แต่ทุกคนผมจะใช้ภาษาภาษาเดิมนะครับภาษาเดิมก็คือภาษาภาษาคนนะครับ มันเจ็บคอเว้ย เอาอะไร ไม่เปลี่ยนพอพอพอไม่เปลี่ยนละ ไปกันเจ้านาย เจ้านายเปลี่ยนกันเถอะเจ้านายไปกันเถอะเจ้านาย เจ้านายเราผมด้วยเจ้านาย เจ้านายรู้สึกช้าเจ้านายเอาเจ้านายไปไหน เดี๋ยวไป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  แม่เจ้านายไปเจ้านายกันครับไปเจ้านายกันนะครับไปกันครับไปกัน ไปกันเจ้านายไปนะครับเจ้านาย ห้อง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  น้อยกินกูก็เป็นหมาเหมือนเดิมแหละเจ้านายแล้วเข้าเจ้านายแล้วเข้าเจ้านาย ไปกันเจ้าไปกันเจ้านาย ไปกัน โอ้ด่านง่ายๆถ้าผ่านไม่ได้ก็ เอ้ยเจ้านายระวังเจ้านายระวังเจ้านาย เจ้าจะไงข้ามยังไงวะ ห้อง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  ไปกันเจ้านายไปกันไปก่อนละ ห้องเออห้อง โอ้ย ทีนี้ไม่รู้จะไม่รู้คอผมจะพังกันไหมอ๋อเจ้านายเป็นไรอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเป็นไรเจ้านายโอ้ กระโดด มาเจ้านายกระโดดให้ดีนะเจ้านาย ผมขี้เกียจช่วยช่วยเจ้านายนะ ไปกันไปกัน โอ้ ทีนี้กูจะผ่านไหมเนี่ยไปเจ้านายเจ้านายอย่าออกเกมนะ เอาเจ้านายไปเลย คลิปนี้น่าพอเพราะว่าคลิปนี้ผมก็จะได้เหมือนเออไม่อยากผ่านละคุยไปดีกว่า คลิปนี้ก็คงน่าพอแล้วคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กลุ่มบายนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
แต่สุดท้ายอย่าลืมกดติดตาม
บายบายค่อยเจอกันนะครับ